สนับสนุนข่าวโดยไทยประกันชีวิต
มาติดตามข่าวช่วงที่2นะคะตำรวจปคบค่ะบุกค้นโรงงานเถื่อนที่ใช้เป็นสถานที่ในการผลิตแล้วก็เป็นโกดังเก็บยาเร่งผลผลิตทางการเกษตรกว่า 80 ชนิดมูลค่ากว่า 30 ล้านบาทค่ะ กำลังตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือบก.ปคบ.และเจ้าหน้าที่กรมวิชาการเกษตรเข้าตรวจค้นบริษัทสาธิวาไทยจำกัดอาคารสำนักงาน 3 ชั้นเลขที่ 232/11 ซอยเพชรเกษม 95 ตำบลอ้อมน้อย อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาครที่ใช้เป็นโรงงานผลิตและโกดังเก็บผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเช่นปุ๋ยสารเร่งการเจริญเติบโตผลิตภัณฑ์เคมีที่มีสารวัตถุอันตรายกว่า 80 ชนิด หลังเกษตรกรจากจังหวัดสระบุรีโทรศัพท์ร้องเรียนผ่านสายด่วน 1135 คุ้มครองผู้บริโภคโดยพลตำรวจตรีนรศักดิ์เหมนิธิผู้บังคับการปคบ.เปิดเผยว่าจากการตรวจค้นภายในโกดังพบผลิตภัณฑ์จำนวนมากรวมมูลค่ากว่า 30 ล้านบาทโดยพบว่าโรงงานไม่มีใบอนุญาตการผลิตบางส่วนไม่มีฉลากแจ้งส่วนประกอบและไม่แจ้งสถานที่ผลิตซึ่งเป็นความผิดตามพรบคุ้มครองผู้บริโภค
อีกหนึ่งคดีนะคะตำรวจค่ะจับตัวคนร้ายที่อ้างตัวว่าเป็นหมอดูหลอกเหยื่อหญิงสาวไปทำพิธีในโรงแรมม่านรูดก่อนข่มขืนและชิงทรัพย์ค่ะ นายภาคินหรือโอธนวัฒน์วัศวงศ์อายุ 32 ปีถูกตำรวจสน.บวรมงคลจับกุมได้ที่บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้าหลังอ้างตัวว่าเป็นหมอดูผ่านทางอินเทอร์เน็ตหลอกหญิงสาวอายุ 20 ปีผู้เสียหายที่ติดต่อขอดูดวงว่าให้โอนเงินค่าดูดวงจำนวน 2,000 บาท
ก่อนจะนัดพบที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านปิ่นเกล้าและลวงผู้เสียหายไปทำพิธีสะเดาะเคราะห์ที่โรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่งย่านจรัญสนิทวงศ์และเก็บเงินเหยื่ออีก 2,000 บาทเป็นค่าทำพิธีฝังรูปฝังรอยลงเสน่ห์อาคมเพื่อสะเดาะเคราะห์และใช้กำลังบังคับข่มขืนก่อนหยิบเงินของผู้เสียหายไปอีกจำนวน 500 บาทและหลบหนีไป
ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าหลอกผู้เสียหายมาแล้ว 5 คนและเปลี่ยนชื่อมาแล้วหลายครั้งล่าสุดใช้ชื่ออาจารย์พลในการล่อลวงเหยื่อขณะที่ตรวจสอบพบว่าในรอบ 1 เดือนผู้ต้องหามีเงินหมุนเวียนเข้าออกในบัญชีกว่า 30 ครั้งค่ะ
ตำรวจเตรียมออกหมายจับคนร้ายนะคะที่ใช้ยาสลบซึ่งใช้กับสัตว์ใหญ่ไปรูดทรัพย์ผู้ป่วยในโรงพยาบาลรามาธิบดี หลังจากที่ทางโรงพยาบาลรามาธิบดีมีหนังสือเวียนถึงหน่วยงานภายในโดยแจ้งว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดเหตุมิจฉาชีพแฝงตัวเข้ามารูดทรัพย์ผู้ป่วยโดยใช้สารไซลาซีนซึ่งเป็นสารที่ไม่มีรสกลิ่นและสีสามารถดูดซึมได้เร็วทางกระเพาะอาหารผสมกับน้ำและนำไปให้ผู้ป่วยที่รอรับการรักษาดื่มทำให้หมดสติจนเกือบเสียชีวิตก่อนจะรูดทรัพย์ผู้เสียหายไป
ล่าสุดพันตำรวจเอกสมานรอดกำเนิดผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลพญาไทเปิดเผยถึงกรณีดังกล่าวว่าได้มอบหมายให้ฝ่ายสืบสวนเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดและสอบปากคำผู้เสียหายก่อนรวบรวมพยานหลักฐานและออกหมายจับคนร้ายซึ่งเบื้องต้นทราบว่าคนร้ายเป็นชายมีอายุและจะเลือกเหยื่อที่มีอายุมากที่มาคนเดียวซึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้ติดต่อผู้เสียหายมาสอบปากคำเพิ่มเติมแล้ว
อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ดังกล่าวเคยเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลอื่นเช่นกันซึ่งบางรายถึงขั้นต้องนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลเนื่องจากสารไซลาซีนเป็นยาสลบที่ใช้กับสัตว์ขนาดใหญ่
ไปกันที่สถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้บ้างนะคะ โดยกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบค่ะก็ยังคงก่อเหตุกันรายวัน ดักยิงอาสาสมัครพิทักษ์เมืองปัตตานีได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ และวางระเบิดทหารพรานที่อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสทำให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บ2นายค่ะ เมื่อเวลา 8:30 น.เกิดเหตุคนร้ายขี่จักรยานยนต์ตามประกบยิงนายสมคิดเสาวนีอายุ 48 ปี อาสาสมัครพิทักษ์เมืองจังหวัดปัตตานี บนถนนสายปัตตานียะลา หมู่ 1 ตำบลตะลุโบะ อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี โดยนายสมคิดถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบชนิด เข้าที่แก้มขวาทะลุซ้าย และลำตัว2นัดอาการสาหัส เจ้าหน้าที่เชื่อว่าคนร้ายก่อเหตุเพื่อสร้างสถานการณ์และเวลา 8:45 น.คนร้ายจุดชนวนระเบิดแสวงเครื่องที่ใส่ไว้ในกล่องเหล็กหนัก 10 กิโลกรัม ดักสังหารทหารพรานชุดลาดตระเวนเส้นทาง สังกัดร้อยทหารพราน 4510 กรมทหารพรานที่ 45 ริมถนนบ้านกูตง หมู่ 3 ตำบลบง อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาสทำให้อาสาสมัครทหารพรานสิทธิโชคเหล่าโกก อายุ 24 ปี อาสาสมัครอาเรสยาคอ อายุ 34 ปีได้รับบาดเจ็บและเจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นการกระทำของกลุ่มผู้ไม่หวังดีเพื่อลอบดักสังหารเจ้าหน้าที่ค่ะ
ไปดูกันที่สถานการณ์น้ำท่วมบ้างนะคะ น้ำก็ทะลักเข้าท่วมศูนย์ราชการของอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาแล้ว ขณะที่อยุธยาค่ะก็มั่นใจว่าปีนี้น้ำจะไม่ท่วมเกาะเมืองอย่างแน่นอน ส่วนที่ฉะเชิงเทรานะคะ ก็กำลังเร่งระบายน้ำลงแม่น้ำบางปะกง น้ำจากลำน้ำหลายพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมาไหลไปรวมกันในพื้นที่อำเภอพิมาย ซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำสุดท้ายก่อนระบายน้ำลงสู่แม่น้ำมูลทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำมูลเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วและเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนและสถานที่ราชการทั้งสถานีตำรวจภูธรอำเภอพิมายสำนักงานที่ดินระดับน้ำสูงกว่า 30-40 เซนติเมตรทำให้การเดินทางสัญจรและติดต่อราชการเป็นไปด้วยความยากลำบาก
ด้านว่าที่ร้อยตรีสมทรงสรรพโกศลกุลนายกเทศมนตรีนครพระนครศรีอยุธยาซึ่งนำสิ่งของบรรเทาทุกข์แจกจ่ายให้กับชาวบ้านในชุมชนฝั่งตรงข้ามรอบเกาะเมืองกรุงเก่าเปิดเผยว่า บนเกาะเมืองเป็นศูนย์กลางทุกด้านของจังหวัด น้ำยังไม่ท่วมเพราะเป็นพื้นที่สูง ในปีนี้ขอให้ทุกคนสบายใจได้ว่าน้ำจะไม่ท่วมเกาะเมือง แต่ยังจะเตรียมพร้อมป้องกันเกาะเมืองต่อไปอีก 10 วัน เนื่องจากจะมีพายุพัดเข้าประเทศไทยอีก 2 ลูก เชื่อว่าจะรับมือและป้องกันเกาะเมืองได้อย่างแน่นอน
ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ นายอนุกูล ตังคณานุกูลชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราได้เดินทางไปตรวจสถานีสูบน้ำประตูระบายน้ำบางกระดาน บางกระเจ็ด และน้ำคูมอนอำเภอบางคล้า เพื่อเร่งระบายน้ำลงสู่แม่น้ำบางประกง พบว่าประตูระบายน้ำบางกระเจ็ดชำรุด ถ้าแก้ไขแล้วเสร็จก็จะช่วยเร่งมวลน้ำลงสู่แม่น้ำบางประกง และลงสู่อ่าวไทยได้เร็วขึ้น
ช้างเปิดโอกาสนะคะ ชวนคนรุ่นใหม่แสดงความสามารถทางดนตรีค่ะ ไปติดตามชมรายละเอียดกันเลยค่ะ
ช้าง Music Contest Season 3 สุด beat สุดขีด สุดใจ ช้างเปิดเวทีแห่งโอกาสภายใต้แนวคิด ชีวิตของเราใช้ซะ ชวนคนรุ่นใหม่แสดงความสามารถทางดนตรีเพื่อลุ้นรางวัลกว่า 2 ล้านบาท พร้อมโอกาสขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่กระทบไหล่วงดนตรีแถวหน้า และเซ็นสัญญากับ brand ambassador ของช้าง โดยในปีนี้ได้เปิดให้ส่งคลิปการแสดงเพลงในสไตล์ของตนเองจำนวนหนึ่งเพลงมาที่ www.changmusiccontest.com เพื่อเข้าแข่งขันรอบคัดเลือก ตั้งแต่วันที่ 8 ตุลาคม 2556 ถึงวันที่ 8 พฤศจิกายน 2556 ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.facebook.com/changworld
ตอนนี้น้องๆม.ปลายหลายคนนะคะ คงกำลังตั้งอกตั้งใจกันอ่านหนังสือเพื่อเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยค่ะ ซึ่งทางผลิตภัณฑ์มาม่านะคะ โดยบริษัทสหพัฒน์พิบูลจำกัดมหาชน ก็มีโครงการดีๆนะคะ ให้น้องๆได้ติวฟรี เตรียมความพร้อมก่อนสอบอย่างมั่นใจ กับโครงการทบทวนความรู้สู่มหาวิทยาลัยกับมาม่าครั้งที่ 16 ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 13 ถึง 19 ตุลาคมนี้ ที่ระดมติวเตอร์ชื่อดังรวม 39 ท่านสำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่สนใจก็สามารถดูรายละเอียดโครงการทบทวนความรู้สู่มหาวิทยาลัยกับมาม่าครั้งที่ 16 ได้ที่ www.mamalover.net และ www.247friends.net ค่ะ
ถ้าพูดถึงสินค้าเกษตรแปรรูปดอยคำนะคะ หลายคนก็คงรู้จักกันดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็เลยจะพาไปเยี่ยมชมโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปที่อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งโรงงานที่ช่วยแก้ไขปัญหาสินค้าเกษตรล้นตลาดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
ในแต่ละปีผลผลิตทางการเกษตรบ้านเราไม่ว่าจะเป็นพืชสวน พืชไร่ ประสบกับภาวะล้นตลาด ราคาตกต่ำหลายชนิดหลายประเภทนะคะ ทางหนึ่งที่จะช่วยแก้ปัญหาได้นั่นก็คือนำมาแปรรูปเพิ่มมูลค่า อย่างข้าวหากขายทั่วไปคงได้ราคากิโลกรัมละไม่กี่บาท แต่ถ้าผลิตเป็นข้าวกล้องคุณภาพดี ราคาจะเพิ่มขึ้นมาอีกหลายเท่าตัว ข้าวกล้องที่เห็นนี้ประกอบไปด้วยข้าวกล้องหอมมะลิ ข้าวมันปูและข้าวหอมนิล ที่ได้รับความนิยมจากผู้บริโภคที่ใส่ใจในเรื่องสุขภาพมากทีเดียวค่ะ และหากจะพูดถึงการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ก็ต้องที่นี่เลยค่ะ โรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปแห่งที่ 3 ที่อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร ซึ่งเป็นโรงงานที่พัฒนามาจากโครงการตามพระราชดำริตั้งแต่ปี 2523 คุณรมรธนโสพล ผู้จัดการโครงการปรับปรุงโรงงานเผยค่ะว่า ผลิตภัณฑ์หลักเป็นผลผลิตจากมะเขือเทศ มะม่วงแก้ว ฝรั่ง กระเจี๊ยบ ขิง และมะตูม โดยมีเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดสกลนคร ส่งพืชผลการเกษตรเข้าโรงงานนี้ไม่ต่ำกว่า 500 ครัวเรือน อย่างในภาพที่เห็นก็เป็นการแปรรูปมะม่วงแก้วในรูปอบแห้ง ซึ่งในแต่ละปีมีมะม่วงแก้วสดกว่า 200 ตัน และอบแห้งออกมาได้ราว 50 ตัน ขบวนการผลิตก็เริ่มตั้งแต่นำมะม่วงมาบ่ม แล้วนำมาปอกเปลือก ปาดเอาแต่เนื้อออกมา นำไปหมักด้วยน้ำปูนใสและกรดผลไม้ นำไปต้ม เชื่อมและอบแห้ง กระทั่งมาสู่สายพานการบรรจุค่ะ และการบรรจุอยู่ในบรรจุภัณฑ์ที่ออกแบบสวยงาม ก็เป็นอีกหนึ่งแรงจูงใจในการซื้อสินค้าของผู้บริโภคนะคะ มะเขือเทศเป็นสินค้าเกษตรอีกตัวหนึ่งค่ะ ที่นำมาแปรรูปค่อนข้างมาก โดยโรงงานแห่งนี้รับมะเขือเทศสดได้ถึง 20,000 ตัน และนำมาแปรรูปเป็นมะเขือเทศเข้มข้นได้ราว 3,000 ตัน ส่งโรงงานอุตสาหกรรมปลากระป๋องทั่วประเทศ รวมถึงโรงงานทำซอสมะเขือเทศและน้ำจิ้มต่างๆ ใครที่สนใจต้องการเยี่ยมชมโรงงานแปรรูปสินค้าทางการเกษตรแห่งนี้ ติดต่อเข้าไปได้เลยค่ะ ภัทรวัฒน์ อ่วมเมืองถ่ายภาพ สวรักษ์สอดกว้านข่าว matichon tv รายงาน
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะ จัดงาน 20 ปี DSM การจัดการด้านการใช้ไฟฟ้าไปติดตามบรรยากาศกันค่ะ
เมื่อวันที่ 18 กันยายนที่ผ่านมา ณ สำนักงานใหญ่ กฟผ.จังหวัดนนทบุรี การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ได้จัดงาน 20 ปี DSM การจัดการด้านการใช้ไฟฟ้า และพิธีลงนามความร่วมมือ และมอบโล่โครงการสลากประหยัดไฟฟ้าเบอร์ 5 โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงพลังงาน พลตำรวจโทวิเชียรโชติสุขโชติรัตน์เป็นประธานในงาน ไฮไลท์สำคัญภายในงานอยู่ที่งานเลี้ยงแสดงความขอบคุณจากพันธมิตรทุกภาคส่วน การเปิดตัวแอปพลิเคชันเบอร์ 5 การเสวนาหัวข้อ 20 ปี DSM ถ้าวันนั้นไม่เริ่ม วันนี้จะเป็นอย่างไร และการแสดงต่างๆมากมาย ทั้งนี้ตลอดระยะเวลาดำเนินงาน 20 ปี DSM การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย สามารถสร้างผลสำเร็จในการลดปริมาณกำลังไฟฟ้าในระบบกว่า 3,000 เมกะวัตต์ และลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ 10.7 ล้านตัน
ขอขอบคุณทุกท่านจากใจของเรา ชาวกฟผ.
หลังคณะกรรมการโนเบลนะคะประกาศให้องค์การเพื่อการห้ามใช้อาวุธเคมีหรือ OPCW ค่ะชนะรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพประจำปีนี้ก็มีการตั้งคำถามกันนะคะว่าทำไม OPCW จึงควรได้รับรางวัลนี้ไปติดตามจากรายงานเลยค่ะ
The Norwegian Nobel Committee has decided that the Nobel Peace Prize for 2013 is to be awarded to the Organization for the Prohibition of Chemical Weapons, OPCW, for its extensive work for eliminating chemical weapons.
OPCW มีสำนักงานใหญ่อยู่ในกรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 1997 ตามอนุสัญญาว่าด้วยอาวุธเคมี และเมื่อเร็วๆนี้ OPCW เพิ่งส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ การทำลายคลังอาวุธเคมีซีเรีย ตามมติของสหประชาชาติ ซึ่งนี่ถือเป็นการทำงานครั้งแรกในพื้นที่สงครามกลางเมือง ซึ่งหากพิจารณาจากผลงานในปีนี้อาจจะไม่มีอะไรโดดเด่นมากนัก เมื่อเทียบกับผู้ถูกเสนอชื่อรายอื่น นอกจากนี้ OPCW ก็เพิ่งเริ่มปฏิบัติหน้าที่ในซีเรีย และภารกิจก็ยังไม่สิ้นสุด หลายคนจึงตั้งคำถามว่าจะทำให้สันติภาพเกิดขึ้นได้อย่างไร คณะกรรมการให้เหตุผลว่าได้เฝ้าติดตามดู OPCW มานานแล้ว ซึ่ง OPCW ไม่ได้ทำงานแค่สร้างสันติภาพภายในปีนี้ แต่ได้ทำงานช่วยหยุดการใช้อาวุธเคมีทั่วโลกมาโดยตลอด และเหตุการณ์ที่ซีเรียเป็นเพียงแค่ไฮไลท์เท่านั้น สำหรับผู้ชนะจะได้รับเงินรางวัล 1.25 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณกว่า 30 ล้านบาท ซึ่งจะมีการมอบรางวัลอย่างเป็นทางการในกรุงออสโลเมืองหลวงของนอร์เวย์ในวันที่ 10 ธันวาคมนี้ ซึ่งตรงกับวันครบรอบคล้ายวันเสียชีวิตของนายอัลเฟรดโนเบล นักอุตสาหกรรมชาวสวีเดน และผู้ก่อตั้งรางวัลนี้ในปี 1895
พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าข่าวกีฬาค่ะจะพาไปติดตามความพร้อมของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยที่เตรียมเดินทางไปอิหร่านเพื่อแข่งเอเชียนคัพ 2015 รอบคัดเลือกค่ะ
ส่วนในช่วงของบันเทิงนะคะ จะพาไปดูเรื่องราวของเว็บไซต์หาคู่ให้ผีค่ะ